Bangkok Gossip กระซิบ
นี่คนไม่ใช่ผีสวัสดีค่ะวันนี้พบกับมาวินค่ะ
ป๊อปครับ
และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบเราสองคนอยู่ที่ช่อง3มาลีนนท์ครับเพราะวันนี้เขามีการบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง ธี่ หยด2
แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วเนี่ย
อะไรน่ากลัว
พี่มาวินอ่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมาสัมภาษณ์นักแสดงในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าภาคแรกเนี่ยหลอนมากแล้วภาคนี้มันจะหลอนยิ่งกว่าขนาดไหน
ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เสียงหลอนสุดสะพรึงมันกำลังมาธี่หยดภาค2สยองแน่
ผมอยากให้พี่แบร์พูดถึงภาค 2 หน่อยว่ามีที่มาที่ไปยังไง
ก็ต่อเนื่องเลยจากภาคแรกผ่านไป 3 ปี ความแค้นยังอยู่ความสูญเสียในครั้งนั้นมันก็ยังค้างคาใจอยู่ ภาคนี้เนี่ยมันมีเบาะแสบางอย่างที่ทำให้เรารู้ว่าผีชุดดำเนี่ยมันอยู่ที่ไหนไปปราบมันจะทำได้หรือเปล่า แล้วถ้าไม่สำเร็จจะเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งภาคแรกพี่แบร์ทิ้งท้ายไว้ว่ามึงเจอกูแน่กับผีชุดดำ
กูแน่ใช่
จะเจออะไรครับ
เจอทั้งหมัดเจอทั้งส่งติงเจอทั้งปืนเจอทั้งอาวุธอาคมอะไรหลายอย่าง
skill การล่าผีของพี่แบร์
จริงๆอ่ะไอ้ยักษ์ก็กลัวนะแต่ว่ามันมีปืนไงคือในเรื่องเนี่ยสู้ผีแต่ชีวิตจริงอ่ะโคตรกลัวเลยโคตรกลัวเลย
ช่วยฝากธี่หยดภาค 2 หน่อยครับ
10 ตุลาคมนี้ธี่หยด 2 ทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนนะครับ
สวัสดีค่ะนีน่า
สวัสดีค่ะ
พี่อยากให้นีน่าพูดถึงกระแสตอบรับธี่หยดภาคแรกหน่อย
ภาคแรกกระแสดีมากก็อยากจะขอบคุณทุกคนค่ะเดินทางมาภาค2ยี่ก็มีพัฒนาการแล้วก็โตขึ้นด้วย
แล้วภาคแรกเนี่ยเกือบพันล้านภาคนี้หนูเอาเท่าไหร่ดี
พันล้าน up เลยค่ะพันล้าน up เลยค่ะ
พี่เห็นในตัวอย่างเนี่ยนีน่าโดนผีสิงด้วยอยากให้นีน่าโชว์ให้คุณผู้ชมดูนิดนึงว่าผีสิงจริงๆอ่ะเป็นยังไงอ่ะ3 2 1เป็นอะไรครับ
พักสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาธี่หยด 2กันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ธี่หยด2และใกล้ฉายแล้วล่ะเหล่านักแสดงกันเลยต้องมาการันตีความหลอน
สวัสดีค่ะน้องมีมค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากไม่เหมือนใน teaser ภาพยนตร์เลยน่ากลัวมากภาคนี้เห็นในตัวอย่างคุณเป็นผีกลับมาแล้วว่า
เป็นไงทุกคนหายคิดถึงกันไหมคะ
เขากลัวเขากลัวเขาไม่ได้คิดถึงอย่าเข้าใจผิดในเรื่องนี้ซึ่งเรารับบทเป็นยา
รับบทเป็นแยมค่ะ
ใช่ถูกต้องความน่ากลัวของคุณแยมเป็นไงบ้างคะ
คือภาคที่แล้วเนี่ยเราโดนกระทำไงคะแต่ภาคเนี้ยเรามาเป็นผู้กระทำแล้วค่ะ
จริงเหรอชีวิตจริงถ้าเกิดน้องบีมได้เจอผีคุณจะวิ่งหนีไหมหรือคุณจะล่ามันเหมือนในเรื่อง
หนูก็คงทำเป็นไม่เห็นค่ะ
จริงเหรอ
หรือถ้าเขารู้แล้วว่าเราเห็นหนูก็จะ อย่าลองดูเลยค่ะพี่อย่าลองดูเลยค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่ยอด
สวัสดีครับ
ภาคนี้ตัวละครของเรามี skill ในการแบบล่าผียังไงมากขึ้น
อย่างแรกก็หล่อขึ้นอย่างแรกก็หล่อขึ้น มีความโตขึ้นภาคที่แล้วเนี่ยเรากลัวมากเราน้องสาวเราตายภาคนี้เราก็ไม่อยากให้มีใครต้องมาตายอีก
และชีวิตจริงถ้าเกิดคุณเจอผีอ่ะคุณจะหนีมันหรือว่าคุณจะล่ามันคะ
หนีครับหนีครับ
ทำไมอ่ะหน้าตาคุณเป็นคนสู้คนละ
สู้คนไงครับไม่สู้ผี
คุณทำดิฉัน เพราะฉะนั้นก็จะหนีไปไหน
หนีไปหาคนอื่นซึ่งไไม่ใช่พี่จูเนียร์แน่นอน เพราะว่าดูจากทรงช่วยอะไรไม่ได้ อาจจะดีไปหาพี่แบร์ซึ่งพี่แบร์กลัวผีมากกว่าเดิมกลัวผีมากกว่าเดิม
ปิดท้ายที่ผีชุดดำ
ภาคนี้ skill ผีนี่มันจะอภินิหารมากขึ้นไหมคะ
ภาคหนึ่งอมปืน ภาคสองตึ๊ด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 
อมตีนนะนะ
อ๋อโอ้อะเฮ้ย
ไม่ใช่ภาคแรกเนี่ยมันเป็นเสียงแบบธี่หยดคุณต้องทำนิดนึงแบบธี่หยดสองสามสาม
คุณผู้ชมนักแสดงเยอะมากนี่ยังสัมภาษณ์หมดเลยนะครับ
พรุ่งนี้เจอกันหลังรายการโหนกระแสค่ะธี่หยด
Bangkok Gossip กระซิบ